รีวิวลาน PV camping นะคะ ลานสวยว่าง เดินสบาย เดินสบาย วันนี้ไม่มีใครมาเลยค่ะเหมาลาน ใกล้ห้องน้ำก็มีหนึ่งลานนะคะลานป่าสัก กว้างขวาง บรรยากาศดีมาก มีห้องน้ำ วี ไอ พี ถ้ามาเป็นกลุ่มสามารถ เพิ่ม ราคาเพื่อใช้ห้องน้ำ วี ไอ พี สองห้องนี้ได้ ส่วนห้องน้ำรวมก็ดูดี ตรงนี้มีลานให้ สูบบุหรี่ จุดพักสูบบุหรี่ นะคะ ห้องน้ำมีรองเท้าให้ใส่ ห้องน้ำแยกชายหญิง แยกห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมีสามห้อง อันนี้ห้องสุขาห้องสุขาเป็นชักโครกมีสองห้อง มีทิชชู่ให้ด้วยนะคะ มีอ่างล้างมือมีสบู่ด้วยสะอาด วันนี้ไม่มีคนมาเลยค่ะ ห้องน้ำชายก็เหมือนกันนะคะ ขอดูห้องน้ำชายนิดนึงนะ ห้องน้ำชายก็เหมือนกัน มีสาม มีห้องสุขาสองห้อง ด้านหลังมีโถชักโครก หนึ่ง สองสาม ขอไป พี วี หนึ่งนะคะ พี วี หนึ่ง ในวันที่ไม่มีใครเลยเหมาลาน พี วี หนึ่ง นี่นะคะ พี วี หนึ่ง ลานกว้างขวาง กว้างขวาง มีรถเข็นให้ด้วย อันนี้จากทางเข้านะคะ มาเดินดูลานนี้กัน อันนี้ล็อกสิบเอ็ด มีปลั๊กไฟ ล็อกสิบเขากั้น ให้เป็น ล็อกล็อก ล็อกเก้า ล็อกเก้าก็ร่มดีนะคะ ล็อกเก้าก็ร่มดีนะ ร่ม แต่อาจจะเอียง แต่วิวก็ดี วิวก็ดี มีล็อกแปดล็อกแปดก็โอเค ไม่เอียงเท่าไหร่ ล็อกแปดโอเค กว้าง อืม ล็อกเจ็ดก็โอเคร่ม อืมก็โอเคนะ ก็มีลานข้างล่างอีกตรงนี้ก็ใกล้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ เขายังคงความเป็นธรรมชาติไว้อยู่ต้นไม้นี่น่าจะ ก่อนที่จะมาทำลานน่าจะต้นไม้เยอะ เขาก็ยังคงเหลือต้นไม้เอาไว้ ทำให้มันดูเป็นธรรมชาติ วิวสวยมาก สวยนะ PV camping นะคะ PV camping สวย ในวันที่เหมาลาน มีเก้าอี้ หินแท้ หินแท้ หินแท้ใช่ไหมหินแท้ สวยงามมาก มีตะกร้าด้วย ธรรมชาติมากค่ะมีตะกร้าด้วย